สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำที่ 28 พฤษภาคม 2558 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ ราคาทองคำระหว่างวันเคลื่อนตัวในกรอบ 1,186 ถึง 1,191 เหรียญ โดยที่ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเมื่อเทียบกับยูโร มาอยู่ที่ระดับ 1.0932 ยูโรต่อดอลลาร์ เงินบาทเองเริ่มทรงตัวบริเวณ 33.75 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ได้แก่ Jobless Claim ที่คาดว่าจะออกมาดีขึ้น โดยมีคนว่างงานลดลง 2,000 ราย ที่ระดับ 272,000 ราย เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ด้าน Pending Home Sale คาดว่าจะออกมาแย่ลงเล็กน้อย โดยปรับตัวลงมาสู่ระดับ 0.8% เวลา 3 ทุ่ม ราคาทองคำระยะสั้นเคลื่อนตัวลักษณะไซด์เวย์ โดยที่ระยะยาวทองคำอยู่ในทิศทางขาลง ราคาทองคำมีแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,180 เหรียญ ซึ่งหากหลุดลงมาจะมีแนวรับถัดไปที่ระดับ 1,170 เหรียญ ส่วนแนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ 1,200 เหรียญ คาดว่าคืนนี้ราคาทองคำจะแกว่งตัวในลักษณะไซด์เวย์ในกรอบ 1,180 ถึง 1,200 เหรียญ และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับมากับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ